สวัสดีครับวันนี้พบกับทีมงานช่างจีวรอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูการทำงานของเรานะครับตามไปดูกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ Century High นะฮะสุขุมวิท 23 ครับเรามาทำอะไรที่นี่นะครับผมที่เห็นช่างอุ้ยช่างดิดขัดเซาะ ลอกสีขัดสนิมพวกนี้นะฮะคือเครื่องเนี่ยใช้งานมานานแล้วมันโดนสนิมกัดนะครับจากเหงื่อนะครับผมก็ทำการทำความสะอาดลอกสีก่อนนะครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าลูกค้าท่านนี้นะฮะผมใช้เครื่องลู่วิ่งรุ่นนี้มาเกือบ30 ปีนะครับรู้สึกว่าเสียดายนะฮะจะทิ้งก็แบบ เสียดายนะครับผมก็ ทำสีซ่อมแซมใหม่มันทนันใหม่นะครับผมให้มันดูแบบดูดีใช้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะผมเพื่อนๆทุกคนเชื่อไหมครับผมว่าลู่วิ่งรุ่นนี้น่ะเกือบ30 ปีแล้วนะครับผมเป็นมอเตอร์ DC ที่ขนาดใหญ่มากกำลังแรงม้าประมาณ 3.5 แรงม้าแล้วเพื่อนๆคิดดูครับผมของที่มีมาตรฐานเนี่ยมันใช้งานมาถึง30 ปีปัญหาเขาน้อยมากเพื่อนๆต้องขออนุญาตนะครับผมแบรนด์นี้นะครับผมเป็นแบรนด์ของ Vision นะครับเป็นรุ่นของ T8006 HRC นะครับผมทนมากทุกคนลูกค้าซื้อมาเกือบ30 ปีลองคิดดูสิครับผมครับมันทนแค่ไหนแล้วแกเป็นคนที่ใช้งานหนักมากผมอยากจะบอกว่าที่เห็นคราบสนิมเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเหงื่อของลูกค้านะครับสะสมแล้วก็หมักหมมมานานมากเลยนะฮะมันก็เลยทำให้มันแบบสนิมเกาะเครื่องเยอะขนาดนี้นะครับผมวันนี้ทีมช่างจีวรก็เลยรับหน้าที่นะครับผมมา maintenance เครื่องมาขัดสีขัดสนิมพวกนี้ให้ลูกค้าท่านนี้นะครับที่เพื่อนๆกำลังเห็นช่างดิดนะครับผมกำลังขัดสีตรงนี้นะครับขัดสนิมตรงนี้นะฮะมันคือ roller นะครับ roller ปาสเตอร์อะไรประมาณนั้นนะไม่ใช่นะฮะนี่คือ roller ของลู่วิ่งนะครับผมเพื่อขับเคลื่อนสายพานนะครับผมครับนั่นแหละฮะมันสนิมมันขึ้นเยอะนะครับผมเกาะเต็มเยอะเลยเราก็จำเป็นต้องขัดสีขัดสนิมออกก่อนนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วก็ชโลมน้ำมันนะครับขั้นตอนการทำงานในตรงนี้นะครับผมอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่าสนิมมันแบบโอ้ยมันกิดมันกัดเหล็กแบบลึกมากเลยเราต้องขัดสนิมออกให้หมดก่อนนะฮะให้สะอาดเลยนี่เห็นช่างจีวรดูดฝุ่นไม่ใช่ทำอะไรนะครับผมครับกลัวมันฟุ้งเข้าบ้านลูกค้านะฮะเราก็ต้องแบบทั้งปัดแล้วก็ทั้งขัดแล้วก็ทั้งดูดฝุ่นไปด้วยนะฮะกลัวฝุ่นมันจะฟุ้งไปข้างบ้านนะฮะเดี๋ยวป้าข้างบ้านจะแบบโวยวายนะครับทุกคนที่เห็นอย่างนี้นะครับฝุ่นนะครับฟุ้งกระจายแน่นอนนะฮะที่ผมใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยครับอย่างน้อยๆนะผมมันยังช่วยไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งออกไปข้างนอกนะฮะเรามีพัดลมช่วยระบายอากาศแค่1เครื่องเท่านั้นนะครับเราทำงานบนชั้น 11 นะครับผมตรงหน้าระเบียงของห้องคอนโดลูกค้านะครับที่เพื่อนๆเห็นเราทุกคนนะที่ไม่ได้ใส่แมสไม่ใช่อะไรนะครับผม คือทำงานไม่สะดวกนะครับหายใจก็ไม่สะดวกด้วยเลย ขออนุญาตไม่ใส่แมสแล้วกันนะครับเสร็จจากการทาสีนะครับผมก็เป็นการพักกินข้าวนะครับผมก็ต้องขอบคุณลูกค้านะฮะที่ซื้อกับข้าวมาฝากเราด้วยนะฮะทีมงานทุกคนก็นั่งทานกันแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันสะดวกกับการทำงานแล้วก็กินข้าวเลยขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็เป็นการเตรียมเครื่องนะฮะเพื่อที่จะประกอบเครื่องนะฮะ ซ่อมลู่วิ่งทั้งที จะต้องทำขนาดนี้เลยเหรอช่างจีวรการทำงานก็อย่างที่เห็นนั่นนะครับ ทุกคนนะฮะละเอียดระเมียดระไมละมุนอะไรวันนี้ก็เต็มที่กับทุกงานเลยครับผมลูกค้าท่านใดที่เคยเรียกใช้บริการจากทางร้านช่างจีวรก็จะรู้ครับก็พยายามนะครับผมทำงานให้ละเอียดนะครับผมแต่ทำบางทีก็ทำให้มันดีครับทุกคนครับตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งมอเตอร์นะครับผมเห็นไหมครับทุกคนมอเตอร์ใหญ่มากใหญ่กว่าหัวช่างดิดกับช่างอุ้ยอีกนะครับนี่แหละครับผมมอเตอร์ DC ขนาด 3.5 แรงม้าที่มีมาตรฐานสูงนะครับเห็นไหมครับผมอายุเครื่องเกือบ30 ปีนะครับผมปัจจุบันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับหันมามองสินค้าในยุคปัจจุบันนี้นะครับผม ที่สื่อโฆษณาบอกว่า3แรงม้า4แรงม้ามอเตอร์คุณภาพต่ำๆนะครับลูกเท่ากำปั้นนี่นะฮะมันจะใช้งานได้ถึง30 ปีไหมนะครับทุกคนอย่าไปเชื่อโฆษณาให้มากนะเพื่อนๆผมแนะนำแบบนี้นะผมศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับลู่วิ่งไฟฟ้าเกี่ยวกับโครงสร้างในการผลิตของเขาเกี่ยวกับ warranty ของเขาเนี่ยครับผมใบ certificate พวกนี้จะดีกว่านะครับผมศึกษากับคนที่มีความรู้หรือคนที่อยู่ในแวดวงวงการเครื่องออกกำลังกายหรือลู่วิ่งไฟฟ้าจะดีกว่านะครับ มาต่อกันที่งานกันต่อนะครับนี่ก็เป็นการ test เครื่องจากช่างอุ้ยนะครับ หลังจาก test เครื่องเรียบร้อยนะครับผมเราก็ทำการยกเครื่องเข้าไปติดตั้งที่เดิมให้ลูกค้านะฮะหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะ test เครื่องอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องให้ลูกค้านะครับเครื่องที่เห็นนี้นะฮะเป็นเครื่อง elliptical ของ Octane นะครับผมลูกค้าเนี่ยไม่ได้แจ้งมานะครับแต่เราเห็นข้อผิดพลาดนะครับผมเราก็แก้ไขให้ลูกค้านะคือเครื่องมีปัญหาตรงไหนอย่างเคสนี้นะฮะเราเห็นร่องรางเนี่ยครับเห็นไหมครับรางสไลด์ตรงนี้มันมีสนิมผมกับช่างดิดก็ทำการนะครับดูดฝุ่นขัดสนิมออกให้นะฮะทำความสะอาดให้นะครับผมแล้วก็ set up calibrate เครื่องให้ใช้งานได้ปกติดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมตรงรางร่องสไลด์ตรงนี้นะฮะมันจะมีสนิมที่เกิดจากการใช้งานนะครับผมมีการเสียดสีแล้วก็เหงื่อของลูกค้าเนี่ยครับ มันแบบร่วงหล่นลงมาโดนตรงรางตรงนี้แล้วมันก็เกิดสนิมนะครับผมเราก็ใช้วิธีการใช้กระดาษทรายขัดออกนะครับผมแล้วก็ชโลมด้วย จระบีหรือพวกซิลิโคนเจลก็ได้นะฮะเพื่อเป็นการป้องกันสนิมแล้วก็เป็นการหล่อลื่นไปในตัวด้วยนะครับเสร็จจากตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการทำความสะอาดเครื่องนะฮะเตรียมส่งมอบงานให้ลูกค้าก็ถือเป็น อันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับงานจ็อบนี้นะครับพี่น้องสำหรับงานเคสนี้นะครับผมเราใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงนะฮะในการ ซ่อมบำรุงในการ maintenance เครื่องให้ลูกค้านะครับหลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับผมลูกค้าทั้งใจดีและน่ารักมากนะครับผมแบ่งขนมให้กับทีมช่างจีวรนะครับผมมาถุงเบ้อเร่อเลยเห็นไหมฮะเต็มถุงเลยเต็มถุงเลยนะฮะแล้วก็ผมจะบอกว่าในเมื่อเราได้น้ำใจจากลูกค้ามาเนี่ยเราก็จะแบ่งปันน้ำใจจากตรงนี้ที่เรามีเนี่ยไปแบ่งให้พ่อบ้านแม่บ้านพี่ยามที่อยู่หน้าคอนโดด้วยนะครับผมแบ่งกันกินนะฮะเดี๋ยวให้ช่างอุ้ยไปดูนะฮะไม่ไปแบ่งพี่เขาแล้วครับไปแบ่งหรือไปขอเขาไม่รู้นะฮะนี่เราก็กำลังเดินไปที่รถนะครับผมเอาของไปเก็บนะครับผมจะบอกว่า เนี่ยทีมช่างจีวรขับรถคันนี้มานะครับมา service ลูกค้านะฮะ โอ้เท่มากเลยนะฮะมันหล่อมากเลยนะครับผมนั่นคันนั้นรถช่างอุ้ยนะฮะช่างอุ้ยเป็นคนขับมาเราขับมากันหลายคันนะครับอันที่จริงไม่ใช่นะฮะนู่นเลยนะฮะรถทีมช่างจีวรนะครับผมครับวันนี้เราขับรถกระป๋องมานะครับผมมา service ลูกค้านะฮะเป็นรถที่ผมจะบอกว่าผมภาคภูมิใจมากเลยนะครับผมกว่าจะได้รถคันนี้นะฮะผม All New 1.9 ที่กำลังเป็นข่าวอยู่เลยนะฮะตอนนี้นะฮะนี่เลยรถทีมช่างจีวรนะครับเดี๋ยวนะคือที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อ